สรรพชีวิตกำเนิดและเติบใหญ่ ผลิสร้างรังสรรค์สายป่านแห่งชีวิต ผูกต่อเนื่องกันยาวนานต่อมา ด้วยเพราะมีแหล่งพลังอันเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งอัน นั่นคือแสงทองอันอบอุ่น จากดวงสุริยะ แสงแห่งสุริยะไม่เคยหยุดยั้งอาบครอบคลุมทั่วพิภพ นำคุณอเนกอนันต์มาสู่ทุกสรรพชีวิตฉันใด ความยิ่งใหญ่เกริกไกรมุ่งมั่นและปรารถนาแรงกล้าของคนไทยคนหนึ่ง ผู้ที่ได้รับการกล่าวขานและมอบสมญานามหมอเทวดา ก็ไม่มีวันยุติลงฉันนั้น คุณหมอฉัตรชัยแสงสุริยฉัตร เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่แก่หลายหมื่นหลายล้านชีวิต เขาเป็นดั่งแสงแรกของความหวังที่ฉายเฉิดส่องประกาย จากมุมเล็กๆจนวันนี้ แสงนั้นสาดส่องเอิบอาบคนไทยเกือบทั้งประเทศ คุณหมอฉัตรชัยแสงสุริยฉัตร ผู้ก่อตั้งบริษัทแสงสุริยฉัตรสองศูนย์ศูนย์สองจำกัด เขาคือผู้ที่ใครๆรู้จักกันในนามของหมอเส็ง เจ้าแห่งสมุนไพร ผู้สร้างเอกลักษณ์ไทยก้าวไกลไปทั่วโลก หมอเส็ง คือผู้ที่เผยแพร่ความลับอันเปี่ยมประโยชน์อเนกอนันต์ของสมุนไพรธรรมชาติ สู่สาธารณชน ผ่านกระบวนการการตลาดระบบเครือข่ายที่ทันสมัย และถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งวันนี้ได้สร้างโอกาสในการประสบความสำเร็จของคนไทยไปแล้วนับล้านราย เพราะแผนการตลาดของหมอเส็งได้ยึดหลักคุณธรรมและความซื่อสัตย์ทำให้เข้าใจง่ายและให้รายได้สูง ประกอบกับมาตรฐานการดำเนินงานที่เน้นการฝึกอบรม สร้างบุคลากรระดับผู้นำ ด้วยวิทยากรมืออาชีพ ทั้งยังส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสมาชิก ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถตรวจสอบจำนวนสมาชิกในองค์กรและยอดขายได้วันต่อวัน ไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดของโลก ส่งเสริมการขายด้วยหลากหลายคุณวุฒิเกียรติยศ และรางวัลยิ่งใหญ่ที่แจกจริง ทั้งทรัพย์สินเงินทอง และการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมากมายหลายครั้งในหนึ่งปี ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าของคุณหมอเส็ง ว่าจะพลิกชีวิตจากคนที่ไม่มีโอกาส ให้ได้พบกับโลกใหม่ที่เขาหรือเธอสร้างขึ้นมา จึงทำให้วันนี้ หมอเส็งวางรากฐานแห่งความมั่นคง และความมั่งคั่งให้แก่ชีวิตของผู้คนมากมาย ด้วยความปรารถนาดีที่จะนำสิ่งที่ดีที่สุด และการมีสุขภาพดี ซึ่งถือเป็นลาภอันประเสริฐมอบแก่เพื่อนมนุษย์ ให้ทุกชีวิตของสมาชิก มีโอกาสของชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากมาย โรงงานผลิตยาสมุนไพรไทยของหมอเส็ง คือโรงงานผลิตสมุนไพรที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งใหญ่ที่สุดและมีพนักงานมากที่สุดในประเทศไทย เพราะวันนี้หมอเส็งคือผู้บุกเบิกการผสมผสานสมุนไพรไทย และวิชาแพทย์ภูมิปัญญาของไทย เข้ากับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสูงสุด เพื่อเตรียมให้พร้อมกับการก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณหมอพร้อมเสมอที่จะคัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพชั้นนำจากแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียง ตามหลักวิชาแบบโบราณ ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นำมาปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน ตรวจสอบมาตรฐานครั้งแล้วครั้งเล่า และบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ทันสมัย น่าใช้ เหมาะสำหรับพกพา หรือมอบเป็นของกำนัลแก่กัน ไม่ว่าจะเป็นยาน้ำว่านชักมดลูกทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองที่แสนโด่งดัง ยาน้ำกระชายดำ ยาหอมแก้ลมชนิดน้ำ และยาบำรุงร่างกายที่ใครๆต่างเรียกหา เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากมายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ที่โรงงานอันทันสมัยนี้เอง ที่แฝงสัญลักษณ์แห่งต้นกำเนิดการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร เพราะผู้คนมากมายมีความเคารพบูชาต่อชีวกะโกมารทัต ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสินแสหัวท้อหรือที่รู้จักในชื่อฮูโต ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทั้งสองท่านนี้คือปรมาจารย์ผู้คิดค้นบุกเบิกการใช้สมุนไพรในการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บและเป็นแรงบันดาลใจให้หมอเส็งตั้งศาลไว้ที่โรงงานแห่งนี้ทั้งยังทำพิธีบูชาเป็นประจำทุกปี ด้วยความศรัทธาอย่างลึกซึ้งผนวกกับความเชื่อมั่นว่าโรงงานสมุนไพรใดที่บูชาเทพเจ้าทั้งสองจะดลบันดาลให้สมุนไพรจากการผลิตของที่นั่นมีความศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้อย่างน่ามหัศจรรย์ราวกับปาฏิหาริย์ จึงเป็นเหตุให้ผลิตภัณฑ์ของหมอเส็งมีคุณภาพสูง ทั้งสรรพคุณและความน่าเชื่อถือต่อผู้บริโภคอย่างมากมาย สมดังเจตนารมณ์ของคุณหมอที่ตั้งใจไว้ว่า ต้องการเห็นคนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งการมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัย และมีโอกาสชีวิตที่ดีขึ้น และด้วยคุณงามความดีและความสามารถของคุณหมอเส็งนี่เอง จึงได้รับเกียรติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาคุณสมชายสุนทรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากตำนานความสำเร็จของหมอเส็งหมอเทวดา และบริษัทแสงสุริยฉัตร สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด ที่หวังให้สมาชิกทุกท่าน ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานหมอเส็ง เพื่อให้ทุกคนได้พบกับคุณค่าแห่งชีวิตใหม่ ที่พร้อมสรรพดังปณิธานที่ว่า อาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า แสงสุริยฉัตรเจิดจ้าก้าวไกล